องค์เม่ลง เอฟทักษอรฟาดลุคสวยสะพรึงหน้าแซบจนเพื่อนทัก เรียกว่ากาลเวลาไม่สามารถฆ่าความเป๊ะเธอคนนี้ได้เลยจริงๆกลับกันยิ่งเพิ่มความเป๊ะขึ้นทวีคูณ สำหรับนักแสดงสาวกุลสตรีสุดสตรอง แอฟทักษอร ถ้าเข้าไปส่องในไอจีจะเห็นว่าสาวแอฟฟาดลุคสวยปังออกมาอวเดต ชาวเน็ตหนุ่มๆให้ใจละลายกันตลอด อย่างล่าสุดในอินสตาแกรมเอฟทักษอรสาวเอฟได้โพสต์ภาพของตัวเองมาในลุคผมตรงเสื้อแขนยาว โพสท่าใส่อินเนอร์ความเป๊ะสุดพลังภาพนี้นอกจากจะหน้าเด็กแล้วยังเพิ่มความสวยแซ่บขึ้นไปอีก ทำเอาบรรดาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันเพียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกุ๊บกิ๊บ ถึงขั้นเรียกเม่ลุคนี้จะสวยแซ่บขนาดไหนมาชมกันค่ะ